รอด โอ้ยบังตะปูซะแล้ว ดูแล้วข้างเส้นข้างหลัง
มันลมมันเสียพี่นี่บางคนมันเสียตรงไม้แทนสองข้างเลย
พี่ต้องหัดไว้ต่อไปจะได้เป็นพรีเซนเตอร์
ไม่
จากนี้นะเนี่ยอ่าถูกต้องฮะน่ะ
ไม่
หมอหมอเหนื่อยไหมครับ ค่อยๆครับค่อยๆโอ้ยอะไรนะได้แล้วบอกแล้วผู้หญิงง่ายกว่าผู้ชาย เดี๋ยวเวลาพี่นั่งเออ
เดี๋ยวออกไม่ได้ทำไง
ได้ ผมเนี่ยเป็นไอ้นี่ครับผมลงรถเหยียบมา